ติดตั้ง แอร์ สองพันยี่สิบ เสร็จแล้ว นี่ ทดสอบดูว่าเปิดลมหน้าลมหลังได้ไหม ผมให้ดู โอ้ย นี่นะครับ เปิดลมได้เลย เปิดเบอร์สามครับ เห็นเห็นนี่ เห็นเห็น เห็นเห็นเลยครับ คุมลมข้างหลัง นี่ครับ ลมไม่ออกนะครับ ปรับมาลมเป่าขา ลมจะ drop ลงนิดนึง นี่ครับ ลมมาแล้วครับนี่ ถ้าอยากคุมลมให้ออกหลังอย่างเดียวก็ปรับมาที่เป่าขา นี่นะครับ จะออกแรงอยู่ ลมหน้าจะไม่ออก ลมหน้าจะไม่ออก จะจะออกลมหลังแทน อยากให้ลมหน้าออกแล้วก็ คุมได้ อยากให้ลมหน้าออกแค่นี้ อืม